เพื่อนๆครับวันนี้ผมมาแก้ปัญหาใครที่เคยมี ยูส IQ แล้ว พอสมัครปุ๊บลิงก์หลุดนะฮะวิธีการครับเพื่อนครับนี่นะฮะสมมุติว่าเรากดคลิกตรงนี้นะครับลิงก์ที่ผมให้ไปนะฮะในกลุ่มวัยรุ่น ห้า วี ของเราครับถ้าเกิดไม่มีปัญหาเนี่ยพอกดสมัครฟรีมันจะเลื่อนมาข้างล่างครับสามารถกรอกแค่อีเมลนะฮะแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับไม่มีเบอร์โทรนะครับแต่ใครที่เจอเบอร์โทรครับนั่นหมายความว่าเป็นการสมัครเข้าโบรกโดยตรงนะครับวิธีการแก้ไขครับเราจะแก้อย่างนี้ครับเพื่อนครับง่ายๆเลยนะฮะไปตรงนี้ครับไอตัวสามเหลี่ยมบนครับนี่นะฮะเนื่องจากว่าทางโน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือเราเนี่ยมันเก็บประวัติไว้ครับเราต้องล้างคุกกี้ครับนี่นะฮะล้างไปเลยครับ กดล้างไปก่อนนะฮะเมื่อกดล้างปุ๊บครับคราวนี้เนี่ยเราออกไปใหม่ครับปิดหน้าจอใหม่เลยนะครับแล้วก็เข้าไปใหม่ครับสำหรับในไลน์ที่ผมส่งลิงก์ให้เพื่อนนะครับสมมุตินะฮะเนี่ยไล่ขึ้นมาครับกดอีกทีนึงครับคราวนี้ละฮะเมื่อเรากดสมัครฟรีครับมันจะเข้าสู่หน้านี้เลยนะ